ช่วงมัธยมมันคือช่วงชีวิตจริงๆอ่ะ
อ่าอ่า
ชีวิตที่แบบมันไม่ได้มีทุกอย่างพร้อม
อืม
มันไม่ได้มีอะไรไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินไม่ได้มีคน support ไม่มีอะไร
อ่า
อืม
เลยอ่ะแต่ว่าวันหนึ่งเราทำจนเรามาถึงตรงนี้ได้แล้วอ่ะนั่นคือพื้นฐานที่สำคัญของผม
อืมอืม
ที่เราต้องจำไว้ว่าเราเคย
ที่มันประกอบสร้างเรามาถูกไหม
เรา ใช่เราเคยรู้สึก
อืม
เราเคยมันทุกอย่างมันเคยยากกว่าเราตอนนี้มาก
อ่า
อืม
ทุกวันนี้ผมทำอะไรมันก็ง่ายหมดเพราะเรามีเงินเรามีชื่อเสียง
อืมอืม
อืมพูดถึงเรื่องน่ารักบ้างดีกว่า
เออน่ารักดีดี
วัยใสมันก็ต้องมียังไงมีปะความรักวัยเรียน
มีปะ เนี่ยวัดธาตุทองอย่างเงี้ย
เออ
มีครับมี
วัฒนธรรมเล่นสห
ใช่ครับเป็นสห
ชายหญิงเออเหรอ
ชายหญิง
อัลบั้มเนี่ยของคุณมันชื่อธาตุทองเพราะว่าคุณเอาคุณ
ท่าทองสาว
ก็คือเป็นธาตุมันมาจากประสบการณ์สมัยมัธยมใช่ไหม
ใช่
วัยเรียน
มันมีตรงไหนที่คุณเอามาใช้บ้างเหรอ
โอ้ ความรักก็มีฮะเรื่อง
นะ
อืม
ซนๆ ความรักอะไรอย่างเงี้ยมีหมด
อืม
มีอะไรเกิดขึ้นที่ห้องสหกรณ์ไหม
เลย สหกรณ์นะฮะ
เพลงหากรเออ
แบบ feel ขโมยทุเรียนทอดมีปะ
ยัง
อ่าไม่มีเรื่องนานเนาะ
ยังนะ ยังไม่
ยังลบ
ไม่
จีบหญิงจีบสาวครั้งแรกก็ที่นี่ปะ
ไม่ใช่ที่นี่แต่ว่าแฟนคนแรกที่นี่
เออเหรอ
อื ม
อยากรู้ว่าคุณเอา moment ช่วงไหนหรือเรื่องอะไรบ้างตอนที่อยู่ที่มัธยมมาเอามาใช้ในเพลง
ธาตุทองอืม
ก็มีอย่างถ้าเพลง Very Very Small นี่ก็จะถึงแต่งถึงแฟนคนแรก
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อเพลง Very Very Small
Very Very Small
ใช่
คือที่เราถืออยู่นี่ถูกปะ
ใช่ครับ
เหรอ
ถึงแฟนคนแรก
เหรออุ้ยตายละอยากฟังเรื่องมันเป็น
อืม
มันก็เป็นเรื่องของแบบไม่มีอะไรฮะในเพลงจะพูดถึงแค่แบบรักครั้งแรกอ่ะบางทีความรู้สึกตอนนั้นมันเราไม่ได้ต้องการเรื่องเซ็กส์
อืม
เออ
เราไม่ต้องการแบบว่าอะไรแบบนั้นเลยมันแค่
อืม
เออเออ
เป็นความรู้สึกที่แบบ ได้เจอกันได้คุยกัน
อืม
ได้แบบข้อความหากันได้ไปกินเซนเส้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยตายแล้วน่าจังเลยอ่ะ
ใช่สมัยเด็กแค่แบบได้ช่วยทำการบ้านบ้างหรือแบบว่า ทำผมเป็นสายกิจกรรมก็อยู่ทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อน
อันนี้คือ based on true story หมดเลยคือไปกินสเวนเซ่นกันจริงๆอะไรค่ะโอ้
ใช่
แล้วบรรยากาศของโรงเรียนมันก็คือข้างหน้าก็เป็นสายเส้นวัดธาตุทองเลยไงมันเส้นแบบ
ย อืม
ใช่
BTS เลยอ่ะ
กินตรงเมเจอร์กินตรงเมเจอร์อ่ะ
ของผมตอนนั้นจะเป็นเกตเวย์แล้วฮะหน้าโรงเรียนจะมีห้างเกตเวย์แล้
เกตอ๋อ
ใช
วจะมีเซน
เกตไปเอ่กมัยนี่เหรอ
ใช่จะมีเซนเส้นข้างล่าง
อุ้ยตายแล้วเธออายุน้อยมากเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
ตอนกูเป็นวัยรุ่นอ่ะยังไม่มีเมเจอร์เอกมัยเลยมึง
ยังไม่ เฮ้ย
<laughs>
คุณ นั่งฟังมาจริงๆตั้งแต่ ฟัง story มา
อืม
ทำไมคุณเลือกเอาชีวิตตอนมัธยมมาทำเป็นอัลบั้มเนี้ย
มันเป็นผมว่ามันเป็นชีวิตของผมในช่วงที่มันเป็นชีวิตคนที่สุดแล้ว
อ่า
เพราะว่าหลังผมจากผมจบม.6 มาได้น่าจะไม่ถึงปีผมก็ดังเลย
อืม
อ่า
มันก็คือชีวิตศิลปินเลย
อืม อืม
อืม
ทัวร์เก็บเงิน
อืม
อืม
เล่นคอนเสิร์ตทำเพลง
อืม
อ่าอ่า
อืมอืม
แต่ว่าช่วงมัธยมมันคือช่วงชีวิตจริงๆอ่ะ
อ่าอ่า
ชีวิตที่แบบมันไม่ได้มีทุกอย่างพร้อม
อืม
มันไม่ได้มีอะไรไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินไม่ได้มีคน support ไม่มีอะไร
อ่า
อืม
เลยอ่ะแต่ว่าวันหนึ่งเราทำจนเรามาถึงตรงนี้ได้แล้วอ่ะนั่นคือพื้นฐานที่สำคัญของผม
อืมอืม
ที่เราต้องจำไว้ว่าเราเคย
ที่มันประกอบสร้างเรามาถูกไหม
เรา ใช่เราเคยรู้สึก
อืม
เราเคยมันทุกอย่างมันเคยยากกว่าเราตอนนี้มาก
อ่า
อืม
ทุกวันนี้ผมทำอะไรมันก็ง่ายหมดเพราะเรามีเงินเรามีชื่อเสียง
อืมอืม อืม
อืม
แต่เมื่อก่อนอ่ะมันยากกว่านี้เยอะ
อืมอืม
แล้วแบบ มันคือสิ่งที่ผมอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าแบบ ทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆมันไม่ได้สร้างกันภายในวันสองวันหรือเป็นเดือน
อ่า
ผมแรปมาตั้งแต่อายุ12อะ
อืม
ตั้งแต่ม.1อะก่อนเข้าม.1อีก
อ่า
เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะถ่ายทอดช่วงเวลาที่มัน มีทั้งสุขทั้งทุกข์ออกไปให้คนได้เห็นว่าแบบเฮ้ยกว่าที่ผมจะมาถึงทุกวันเนี้ย มันเป็นยังไง มันเจออะไรมาบ้าง
อืม
แต่ดูมาเป็นช่วงเวลาที่จอยหัวใจเนาะตอนนั้น
แต่แบบ
มันสนุกนะ
เนาะ
ก็คือ
มันไม่ได้อะไรมันอาจจะมีเศร้าบ้างแต่ว่าผมคิดว่ามันก็คือชีวิตมันก็
อืม
เราก็อยู่กับมันแล้วก็นำสิ่งดีๆมาใช้อะไรที่ผิดพลาดมันคือข้อก็คือสิ่งที่เราจะเอามาปรับกับตัวเอง
ก็คือนอกเหนือจากแบบอัลบั้มเนี้ย คนจะได้ฟังและรู้จักเรา
อืม
มันเหมือนเป็นเหมือนไดอารี่เหมือนเป็นสิ่งที่แบบเขียนเตือนตัวเองว่ามันมาจากไหนว่าเราเป็นใครมาจากไหนอะไรที่มันสร้างให้เรามาเป็นวันนี้เฮ้ยดีมากเลยอ่ะเป็นบ้า
อืม
เป็นบ้าสุดๆ